สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนข่าวดีสื่อดังเยอรมันนะครับยืนยันลิเวอร์พูลเริ่มต้นการเจรจาคว้าตัวโอมันมามุดเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์เรียบร้อยแล้ว และการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ มีการอัปเดตข่าวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของโอมันมามุดกองหน้าของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ณตอนนี้ก็ถูกระบุว่าเป็นผู้เล่นที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าและณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของตัวนักเตะรายนี้ก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าตัวของเขานั้นก็ต้องการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าด้วยเช่นเดียวกัน นักเตะรายนี้ต้องการเดินตามรอยเท้าของโมซาลาห์เพื่อนร่วมทีมชาติอียิปต์ซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีข้อได้เปรียบมากกว่าทีมอื่นๆจนแทบอาจจะไร้คู่แข่งเลยก็ว่าได้ โดยตามรายงานข่าวล่าสุดนะครับที่ออกมาจากทางด้านของบิลสื่อชื่อดังของเยอรมนีก็ได้ออกมารู้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นที่ณตอนนี้ได้เริ่มต้นกระบวนการการเจรจาโดยตรงกับโอมานมามุดเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนักเตะรายนี้จะเป็นการย้ายทีมของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าและตามรายงานที่ออกมานั้นก็ชัดเจนแล้วว่ากระบวนการย้ายทีมของนักเตะรายนี้นั้นมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและตัวของมามุดนั้นก็มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้อีกด้วย โดยทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั้นยืนยันว่าพร้อมที่จะขายโอมันมามุดออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็เพราะว่าทีมของพวกเขานั้นต้องการเงินสดจำนวนมากเพื่อที่จะนำมาใช้จ่ายและเสริมสภาพคล่องให้กับสโมสรของตัวเองและโอมันมามุดนั้นก็ถือได้ว่าเป็นผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวของสโมสรที่มีหลายทีมต้องการคว้าตัวและสามารถขายได้ในราคาสูงโดยในตอนนี้นั้นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกำลังมองไปที่ค่าตัวที่จำนวน 60 ล้านยูโรสำหรับการปล่อยตัวโอมันมามุดออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าและทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะมอบค่าตัวจำนวนดังกล่าวให้ตามที่ทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต้องการด้วยเช่นเดียวกัน โดยทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่าค่าตัวจำนวน 50-60 ล้านยูโรนั้นถือว่าสมเหตุสมผลกับการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้ โดยณตอนนี้มาโมสเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นและสามารถใช้งานได้ในระยะยาวและนักเตะรายนี้ก็ถูกมองว่าจะเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบในการเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์เพื่อนร่วมชาติของเขาและแน่นอนว่ามามุดนั้นอาจจะเป็นผู้เล่นที่ถนัดการเล่นทางฝั่งซ้ายดังนั้นลิเวอร์พูลจะสามารถโยกให้ลุยดิอาซย้ายมาเล่นในตำแหน่งทางด้านขวาแทนที่ของโมซาลาห์ได้แบบไม่มีปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน และนี่ถือได้ว่าดีลการย้ายทีมของโอมานมามุดนั้นกำลังจะกลายเป็นโครงการการย้ายทีมที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นต้องการคว้าตัวโอมานมามุสเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากนั่นคือสิ่งที่สามารถยืนยันได้ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้หรือไม่นะฮะ ด่วนสีทีมใหญ่จองกฐินแมนซิตี้ลงรายชื่อร้องค่าชดเชยหากเรือใบสีฟ้าทำผิดกฎการเงิน ลิเวอร์พูลของเราก็เป็นหนึ่งในทีมที่ออกมาเรียกร้องค่าชดเชยหากแมนซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงกรณี 115 คดี มีรายงานข่าวใหญ่ล่าสุดที่มีออกมาจากสื่อในอังกฤษที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างก็กำลังเตรียมที่จะออกมาเรียกร้องค่าชดเชยไปยังพรีเมียร์ลีกถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตัดสินว่าทีมของพวกเขานั้นทำผิดกฎและการละเมิดทางด้านการเงินของพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้แมนซิตี้ถูกสั่งฟ้องร้องไปแล้วถึง 115 คดีด้วยกันและมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวทางด้านการเงินที่ผิดปกติตั้งแต่ช่วงปี 2009 จนถึงปี 2018 แม้ว่าณตอนนี้ทางด้านของแมนซิตี้ได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้ง 115 คดีที่พรีเมียร์ลีกเป็นโจทยื่นฟ้องโดยทางแมนซิตี้ยืนยันว่าทีมของพวกเขานั้นไม่ได้มีความผิดอะไรทั้งนั้นในเรื่องนี้และการกระทำของพวกเขาในช่วงที่ผ่านมานั้นก็เป็นการทำงานที่โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้แต่ถึงนั้นก็มีรายงานว่าการตัดสินคดีต่างๆในครั้งนี้นั้นจะมีการประกาศผลการตัดสินในบางคดีออกมาในช่วงต้นปีหน้า โดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากเดอะไทม์สื่อชื่อดังระดับโลกก็ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ร่วมมือกับอีก3สโมสรชื่อดังในพรีเมียร์ลีกทีมอื่นๆอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าทีมของพวกเขาเหล่านี้นั้นจะทำการยื่นฟ้องร้องไปยังพรีเมียร์ลีกเพื่อขอรับค่าชดเชยที่ทีมของพวกเขานั้นต้องเสียโอกาสที่ไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์รายการอื่นๆเนื่องจากถูกแมนซิตี้เอาเปรียบและคว้าแชมป์แซงหน้าพวกเขาเพราะถ้าหากไม่มีแมนซิตี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ทีมของพวกเขาเหล่านั้นอาจจะคว้าแชมป์รายการต่างๆเพิ่มเติมก็เป็นไปได้ โดยณตอนนี้ทั้ง4สโมสรของพวกเขานั้นได้ทำการส่งทนายความของสโมสรของพวกเขาเป็นโจทยื่นฟ้องไปยังพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วโดยตามกฎหมายของสหราชอาณาจักรนั้นระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกนั้นจะไม่สามารถยื่นฟ้องร้องค่าเสียหายกับสโมสรร่วมลีกด้วยกันได้ ดังนั้นทั้ง4สโมสรจึงได้ยื่นฟ้องโดยตรงไปยังพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่ควบคุมกิจการของสโมสรเหล่านั้นและแน่นอนว่าถ้าหากพรีเมียร์ลีกสามารถเอาชนะ 115 คดีเหนือแมนซิตี้ได้แล้วแล้วก็ทางพรีเมียร์ลีกก็อาจจะอ่วมหนักเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะพวกเขาจะต้องถูก4สโมสรดังกล่าวนี้ฟ้องร้องเพื่อเรียกร้องขอค่าชดเชยจำนวนมหาศาลจากพรีเมียร์ลีกโดยก่อนหน้านี้นะครับทั้งนั้นลีดยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์เบอร์ลี่และเซาท์แฮมป์ตันนั้นต่างก็เคยยื่นคำร้องไปยังศาลอนุญาโตตุลาการเพื่อขอค่าชดเชยเมื่อกรณีที่เอเวอร์ตันถูกตรวจสอบพบว่าทำผิดกฎด้วยการละเมิดกฎผลกำไรและความยั่งยืนเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างไรก็ตามคำร้องดังกล่าวนั้นยังไม่ได้รับการตัดสินออกมาแต่อย่างใด ซึ่งนั่นทำให้ทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างก็เห็นช่องว่างและออกมาเรียกร้องกับเรื่องดังกล่าวนี้ในทันทีเพราะทั้ง4สโมสรนั้นมองว่าพวกเขาคือทีมที่เสียหายโดยตรงจากการกระทำผิดกฎทางด้านการเงินของสโมสรแมนซิตี้ในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ด่วนกาลาตาสลายเตรียมยื่นเรื่องคว้าตัวฟาเดริโก เคียซ่าไปร่วมทีมแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ณตอนนี้กำลังถูกระบุว่าทีมของพวกเขานั้นกำลังเตรียมที่จะตัดสินอนาคตของฟาเดริโก เคียซ่าส่วนหน้าทีมชาติอิตาลีที่พวกเขาเพิ่งจะคว้าตัวมาร่วมทีมมาหมาดๆเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมานั้นฟาเดริโก เคียซ่ากลับประสบปัญหาการบาดเจ็บที่ไม่สามารถระบุสาเหตุได้จนเป็นเหตุให้นักเตะรายนี้แทบจะไม่สามารถลงสนามช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลได้เลยฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมองไปที่การปล่อยตัวฟาเดริโก เคียซ่าไปกับสโมสรอื่นๆให้ได้ยืมตัวไปใช้งานชั่วคราวเพื่อที่จะได้ให้ตัวของนักเตะรายนี้มีโอกาสในการลงสนามและเรียกความฟิตของเขาให้กลับขึ้นมาอีกครั้ง โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากทางด้านของฟุตโตแม็กซึ่งในประเทศตุรกีก็ระบุว่ากาลาตาสลายทีมแชมป์ลีกตุรกีฤดูกาลล่าสุดนั้นได้แสดงความสนใจอย่างชัดเจนในการเตรียมที่จะขอยืมตัวฟาเดริโก เคียซ่าอดีตศูนย์หน้าระดับโลกเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หลังจากที่ในฤดูกาลนี้ฟาเดริโก เคียซ่ากำลังประสบปัญหาเรื่องความฟิตเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนจนทำให้ตัวของเขานั้นเพิ่งจะถูกลิเวอร์พูลส่งลงสนามไปเพียงแค่3นัดเท่านั้นและมีเวลาในสนามรวมกันเพียงแค่65 นาทีเท่านั้นซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นกังวลอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นรายนี้ โดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีทั้งเอซีมิลานและโคโมของเชสฟาบิกัสต่างก็แสดงความสนใจอย่างชัดเจนที่จะขอดึงตัวศูนย์หน้ารายนี้ให้กลับไปค้าแข้งในลีกกาโชเซียอิตาลีอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้และณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของกาลาตาสลายนั้นก็ได้กลายเป็นทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวของเฟเดริโก เกียซ่าอย่างจริงจังโดยคาดการณ์กันว่าทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเฟเดริโก เกียซ่าให้ย้ายออกจากทีมไปแบบสัญญายืมตัวด้วยเช่นเดียวกันเพราะดีกว่าที่จะต้องให้ตัวของนักเตะนั้นอยู่ที่สโมสรต่อไปและไม่ได้ลงเล่น โดยณตอนนี้ดูเหมือนว่ากาลาตาสลายจะเป็นทีมที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังและชัดเจนมากที่สุดที่จะขอยืมตัวเฟเดริโก เกียซ่าไปร่วมทัพโดยทางกาลาตาสลายนั้นก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางลิเวอร์พูลได้พิจารณาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นก็จะทำการปล่อยตัวฟาเดริโก เกียซ่าออกจากทีมไปแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนเพื่อให้ช่วยเรื่องการเรียกความฟิตแต่จะเป็นสโมสรไหนที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ก็คงจะต้องมารอลุ้นกันอีกทีเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการนะครับ ด่วนซาลาลั่นเกลียดคำว่าหมามืดพร้อมพาลิเวอร์พูลล่าทุกแชมป์ โมฮาเหม็ดซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลออกมาประกาศกร้าวว่าเขาเกลียดการที่ผู้คนมองว่าลิเวอร์พูลเป็นเพียงทีมหมามืดพร้อมยืนยันความทะเยอทะยานของทีมที่จะคว้าแชมป์ทุกรายการในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริงพวกเขาชนะ 15 เกมจาก 17 เกมในทุกรายการในฤดูกาลนี้และรั้งตำแหน่งจ่าฝูงทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผลงานอันเยี่ยมเยียนนี้ทำให้ความคาดหวังของแฟนๆเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยโดยต่างฝันถึงการคว้าแชมป์รายการสำคัญๆในฤดูกาลนี้ ซาลาห์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของทีมก็ได้มาแสดงความมั่นใจในศักยภาพของทีมและปฏิเสธการถูกมองว่าเป็นทีมรองบอล ผมทำงานหนักมากในทุกๆวันผมเกลียดคำคิดที่ว่าเราเป็นทีมรองบอลเรามีกลุ่มนักเตะที่เหลือเชื่อแต่ในละตำแหน่งเรามีผู้เล่นที่ติดอันดับท็อป 3 ของโลกดังนั้นทำไมเรา ไม่คว้าแชมป์ล่ะซาร่ากล่าวในการประชุมโต๊ะกลมของลิเวอร์พูลกับแอนดี้โรเบอร์สันและอลิสันเบเกอร์ เมืองนี้และสโมสรนี้ต้องต่อสู้เพื่อทุกสิ่งอยู่เสมอคำพูดดังกล่าวของซาร่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขากล้าประกาศเป้าหมายของทีมอย่างชัดเจนว่าต้องการคว้าแชมป์ทั้งหมด ฟอร์มอันร้อนแรงของซาร่ากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้หลังจากทำงานอันโดดเด่นในเกมพบกับแอสตันวิลล่าเขากลายเป็นผู้เล่นคนแรกใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่ทำได้อย่างน้อย 10 ประตูและ 10 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้แม้ว่าโอมานมามุสเป้าหมายของลิเวอร์พูลจะตามเข้ามาแบบติดๆในเวลาต่อมา ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ลงเล่นในทุกเกมของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตโดยยิงไป 10 ประตู ข้อความที่ท้าทายของซาร่าเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อสโมสรและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีมในการร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อสร้างฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จกับแฟนๆลิเวอร์พูล ซาร่าเผยคำแนะนำอันล้ำค่าจากเวนเกอร์สู่เส้นทางแข้งระดับโลก โมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลได้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกตลอดทศวรรษที่ผ่านมาเส้นทางของซาลาห์น่าทึ่งยิ่งกว่าเดิมเมื่อนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่เขาเคยล้มเหลวกับเชลซี จนแทบไม่มีใครคาดคิดว่าซาลาห์จะก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นระดับโลกได้อย่างทุกวันนี้ แต่ด้วยการทำงานหนักความทุ่มเทและพรสวรรค์ซาลาห์ก็สามารถไต่เต้าขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลได้สำเร็จ แน่นอนว่าปัจจัยสำคัญที่ช่วยเหลือและหล่อหลอมให้ซาลาห์ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ก็คือการได้รับการฝึกสอนจากกุนซือระดับโลก เจอร์เก้นคล็อปมีส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนาซาลาห์นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจาก โรม่ามาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แต่ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นก็คืออาร์แซน เวนเกอร์อดีตเจ้านายใหญ่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็เคยให้คำแนะนำที่สำคัญกับซาลาห์เช่นกัน ในการพูดคุยผ่านช่อง YouTube Channel ของลิเวอร์พูลซาลาห์ได้แบ่งปันเรื่องราวที่อาร์แซน เวนเกอร์เคยบอกกับเขาเกี่ยวกับเคล็ดลับสู่การเป็นผู้เล่นระดับท็อปเมื่อครั้งที่เวนเกอร์เดินทางมาชมการฝึกซ้อมของลิเวอร์พูล คำแนะนำจากเวนเกอร์สู่ซาลาห์ซาลาห์เล่าถึงคำแนะนำที่เขาได้รับจากเวนเกอร์ว่าผมเคยได้รับคำแนะนำจากอาร์แซน เวนเกอร์ตอนที่เขาอยู่ที่เมลวูดผมถามเขาว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างผู้เล่นที่ดีกับผู้เล่นที่ดีจริงๆเวนเกอร์ตอบว่าผมคิดว่าผู้เล่นที่ดีมากๆจะจดจ่ออยู่กับเกมอยู่เสมอไม่ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในโมเมนตัมที่ดีเขาก็ยังคงอยู่ในเกมจนถึงนกหวีดสุดท้าย ซาลาห์กล่าวเสริมว่าสำหรับผมผมรู้ว่ามีบางเกมที่ผมไม่ได้อยู่ในโมเมนตัมที่ดีแต่ผมจดจ่ออยู่กับเกมเสมอเพื่อจบงาน สถิติสุดโหดช่วงท้ายเกมของซาลาห์ เวนเกอร์เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีสมาธิจดจ่อกับเกมในช่วงท้ายซึ่งเป็นคำแนะนำที่ซาลาห์นำไปปฏิบัติอย่างจริงจังเห็นได้ชัดเจนจากสถิติอันยอดเยี่ยมของซาลาห์ในช่วงท้ายเกมซาลาห์มักจะเป็นผู้สร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกมเริ่มยากขึ้น ตัวอย่างเห็นได้ชัดก็คือการทำประตูในช่วงท้ายเกมใส่ทีมอย่างแอสตันวิลล่าและอาร์เซนอลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาซาลาห์มีความสามารถพิเศษในการปรากฏตัวขึ้นและพลิกสถานการณ์ให้กับลิเวอร์พูลแม้ว่าทีมจะกำลังเผชิญปัญหา แน่นอนว่าซาลาห์มีประสิทธิภาพในทุกช่วงเวลาของเกมแต่เขามีความสามารถพิเศษในการปรากฏตัวขึ้นและทำประตูสำคัญๆในช่วงท้ายเกมซึ่งเป็นสิ่งที่เวนเกอร์เคยแนะนำเอาไว้ สถิติที่น่าสนใจคือ 40% ของประตูที่ซาลาห์ทำได้กับลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมและนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญกองหน้ารายนี้ทำให้แน่ใจว่าเขาจะตื่นตัวอยู่เสมอสำหรับโอกาสใดๆในทุกช่วงเวลาของเกม ด้วยเหตุผลนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่เราไม่ค่อยเห็นซาลาห์ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเพราะเขาเป็นภัยคุกคามต่อคู่แข่งอย่างต่อเนื่องตลอด 90 นาทีนี้เอง ด่วนจอลาลิเวอร์พูลเต็มที่โมซาลาห์หล่นปริศนาธรรมหนล่าสุดแฟนหงว้าวุ่น โมเมดซาลาห์นะครับก็หน้าทีมลิเวอร์พูลทำเอาแฟนบอลหงแดงว้าวุ่นหนักขึ้นไปอีกเมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์เป็นเชิงบอกใบ้ถึงอนาคตอีกรอบแล้วนะฮะ ซาลาห์นะครับศูนย์หน้าทีมชาติอียิปต์มีสิทธิ์เจรจาสัญญากับทีมนอกพรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมเนื่องจากเขากำลังจะหมดสัญญากับสโมสรหลังจบซีซั่นนี้และถึงขณะนี้แล้วนะครับยังไม่มีความคืบหน้าในการขยายสัญญาก่อนหน้านี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเฝ้าบ้านแซงชนะเบรตัน 2-1 บังโมซึ่งยิงประตูชัยให้กับทีมได้สำเร็จก็โพสต์ลงไอจีหลังจบเกมเหมือนเป็นเชิงบอกลาแฟนบอลว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่มีวันลืมความรู้สึกนี้ที่ยิงประตูในแอนฟิลด์กระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนกองหน้าในวัย 32 ปีให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่อง YouTube ของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นเชิงย้ายออกจากแอนฟิลด์อีกรอบสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือทุกเช้าที่ผมได้เห็นเพื่อนๆแล้วเราได้แชร์ moment ร่วมกันโดยเฉพาะเรา3นักเตะ senior ทั้งเวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซาร่าเอ่ย ตอนที่บ๊อบบี้เฟอร์มิโนย้ายออกไปคุณตระหนักได้ว่าทุกคนจะย้ายไปในสักวันดังนั้นเมื่อผมมาที่สนามซ้อมผมจะพยายามหัวเราะกับพวกเขาเสมอและใช้เวลาร่วมกันอย่างดีที่สุดผมจะจดจำเรื่องดีๆที่เรามีด้วยกันตลอดไป อย่างไรก็ตามซาลาห์ปฏิเสธที่จะระบุถึงอนาคตอย่างชัดเจนโดยเจ้าตัวยืนยันว่าโฟกัสถึงการคว้าแชมป์ทุกรายการเป็นหลัก เราต้องการชนะทุกอย่างตามมุมมองของผมผมทำงานหนักทุกวันผมเกลียดความคิดที่ว่าเราเป็นทีมรองบอลไม่เลยเรามีกลุ่มนักเตะที่น่าทึ่งในแต่ละตำแหน่งคุณสามารถเห็นถึงนักเตะ1ใน3นักเตะที่ดีที่สุดในโลกได้ ดังนั้นทำไมเราจะคว้าแชมป์ไม่ได้เมืองนี้และสโมสรนี้ต่อสู้เพื่อทุกอย่างอยู่เสมอ นี่คือสู่การลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ